สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ใน
ค่ะ
บล็อคทาวเวอร์
Power เกมด่านกระโดดของ บุ๊กเทเว่น
ใช่เกมด่านกระโดดของ บล็อกเซเว่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด่านนี้มันจะมีอะไรให้เราแบบลุ้นบ้างนะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเอ้ยแต่ว่าทำไมพี่หมิง
ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้
ตัวดำยังเลยอ่ะ
ตัวดำเหรอลูกอันนี้ก่อนสีตัวนี่ฉันอยู่ตรงเรือ
เริ่มใหม่ โอ้โหยอมตุเย่นะครับไม่ยอมตัวดำครับลืมทาครีมมา เฮ้ยเอาดำอีกแล้ว <laughs> อะไรของเธอเนี่ย โอ้เอางั้นเล่นกันดำๆนี่แหละพี่หมิงไปเลย ไปเลยเล่นมันดำๆนี่แหละ
ตาย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ย แค่ตกลงมาแค่บล็อกเดียวก็ตุยเย่แล้วครับน้องๆอุ้ยมันคืออะไรกันแน่ อุ้ยน้องๆบล็อกนี้มันมีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งครับน้องๆคือใครตกลงมาตุยเย่ทันทีเลย
เฮ้ยตัวกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
อุ้ยตอนนี้ ตุยเย่จนตัวกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เขา มันมี
เฮ้ยนั่นไง
มันมีสัญลักษณ์เครื่องหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย มันมีสัญลักษณ์ เครื่องหนึ่งทุกคน ใช่ ตอนนี้กำลังจะบอกทุกคนว่าห้ามตกนะครับเพราะว่าไม่งั้นตกลงมาคือตุยเย่ทันทีเลย
นี่นี่นี่ พื้นพื้นมันไม่
ไปเถอะ
พื้นมันไม่เหมือนกันไม่เชื่อดูเครื่องหมาย
เออป้าเข้าใจแล้วป้าเข้าใจแล้วเขาห้ามเข้าไงเขตนี้มันอันตรายแต่หนูว่ามันดื้อ
นี่ฉันอยู่ตรงนี้
วิแล้วบล็อกพอกระโดดแล้วเขาก็ยุบทันทีไปตอนนี้
นายยงมา
ตันหยงก็มาด้วยนะครับกำลังตามมาติดๆเลย
ระวังตกตรงนี้
ระวังตกนะครับตกเอ้ยนั่นไง
โอ้มันตกเอง
โอ้ยมัวแต่บอกคนอื่นเขาอู้ไหลมารวมกันซะงั้น โอ้โห น้องๆครับยากอยู่นะครับบล็อกนี้
กับคนที่แอบดูที่ เทคพ
ใช่
กับ
ตอนนี้มิหมิงก็กระโดดกระโดดเย้ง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 ใหญ่เลยโอ้โหจะแย่งกันขึ้นครับจะแย่งกัน
เนี่ยเนี่ยมันไหลเองเฮ้ยเฮ้ยไปกี่ขึ้นได้แล้ว
เอ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วตอนนี้อุ้ย
โอเคขึ้นได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเหยียบหัว
นายยงมาเลย
โอ้โหโอ้โหห่วงแต่น้องตัวเองกำลังจะตกอยู่แล้ว
นี่ยังมันตกค่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอเคดู นั่นไงมันจะเลื่อนนะ
อ๋อเหรอโอ้มันจะเลื่อนใช่ไหมครับระวังนะครับน้องๆมันเลื่อนเองด้วยด้วยอุ้ยตกไปแล้วคนเฮ้ยเออโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว โอ้โหโอ้โหตอนนี้กระดึบไปอยู่กระดึบไปอยู่ครับน้องๆ
รู้ว่าลูกน่าจะ
คือยากอยู่ด้วย
ตกนะ
เอ้ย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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอเค
ไป ไป
ขนมเดิม
โอ้โหห้ามตกไปนะครับตุยเย่ทันทีเลยนั่นไงอุ้ยมันลดมันลดไปไป
เออ คอยเจ็บเด้อ
เฮ้ย
นี่
เอ้ย
ลูกกระเด็น
โอ้ยากอยู่นะครับน้องๆโอ้โหกว่าจะผ่านนี่ไปได้ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยครับ
ตันยงกระโดด กระโดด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 
โอ้โหใครบอกว่าง่ายครับไม่ง่ายเลยนะครับน้องๆ ตอนนี้หมิงหมิงก็ตกหลายรอบแล้วนะครับ
สองรอบ
ตันหยงก็ตกหลายรอบมันเกินสองแล้ว
สามรอบ
สี่ห้ารอบแล้ว
ไม่ จับ โอเคจับ
โอ้โหดูโอ้โหโอ้โหดูดูดูคนนั้นดูคนนั้นทุกคน
เพื่อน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  ระวังระวังตกด้วยนะ
โอ้โหไปแบบไม่กลัวตกเลยครับน้องๆโอ้โหอุ้ยมันเหมือนมันล่องหนแนะ
โอ้ย เห็นแน่ไม่สมจริงเลยนะ
เออลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์มันคือลิฟต์ลิฟต์ล่องหนน้องๆ
หืมด่านยาก
โอ้โหมันคือลิฟต์ล่องหนครับ ไปเลยตอนนี้ไปเลยไปสิไป ไปสิไป เฮ้ยเฮ้ยเย่แล้วครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยปีนปีนขึ้นไปกระโดดเอ้ยเอ้ยเฮ้ย หัวชนครับน้องๆตอนนี้ โอ้ยยังขึ้นไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยยังไม่มาสั่น
ฉันก็ตก
ใช่
ปลาว่าปลาไปนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งยังจะดีกว่าได้อีก
เฮ้ยเฮ้ยด่านนี้อะไรอ่ะ
มันหลายรอบแล้วอะครับน้องๆโอ้โหจะลองด่านใหม่ครับน้องๆ
ด่านนี้อะไร
หนูก็จะลองด่าน
อือหือ
นี่นี่นี่
อ่าในที่สุดหมีหมิงก็มาด่านใหม่แล้วครับตอนนี้หมีหมิงกับตันหยงจะพากันไปที่ไหนนะทุกคน
มาแล้วเฮ้ยผู้เล่นหนึ่งห่นึ่งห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 นึ่งตันหยง
มาดูกันเลยกับด่านใหม โอ้โห
เห็นฉันไหม
ฉันเดินไปแล้ว
ตอนนี้นะครับทุกคน
ฉันเดิน
เรากำลังเดินขึ้นสู่ทางด่วนดูดิครับทุกคน
อืม
มันสูงมากมันเป็นทางยกระดับที่สูงมากครับน้อง
เสียงอะไร อ่ะ
ฮึ
ๆโอ้แล้วตรงนี้ก็มีบล็อกสีเหลืองด้วยนะครับไปแล้วครับอ่าตรงนี้ห้ามตกเหมือนกันนะครับพี่ว่าน่าจะตุยเย่เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีโอ้ยโดนเลเซอร์โอ้โห
ให้โลนเลยเพราะว่าด่านนี้ไม่ตายง่าย
อ่าหลานนี้ไม่ตุยง่ายนะครับน้อง
เดี๋ยว
โอ้โหดูดูทุกคนกระโดดโอ้โหเหยียบหัวกันไปเลยครับ
อันเนี้ยลูกชิ้นอยู่
วิ่งอุ้ยอันนี้ก็ง่าย
เฮ้ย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 มีคนกระโดดข้ามไปเลยอ่ะทุกคน
อึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
มันให้กระโดดแบบนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่กระโดดแบบนี้
โอ้ยเย่
ลูกขี้เกียจได้เป็น
โอ้โหขี้เกียจไงขี้เกียจด้วยครับน้อง
โอ้โห
ว้ายว้ายว้าย
ๆอ่าตุเย่เหมือนกันครับน้องๆโอ้โห
มันคือถนนเส้นทางม้าลาย
โอ้ไม่รู้จะกี่ลายแหละแต่ตอนนี้หมิงหมิงตุเย่บ่อยมากครับน้องๆแล้วมันคืออะไรอะทำไมมันไปครึ่งตัวอย่างนั้นน่ะน้องๆดูดิ
โอ้ยตกอีกแล้วตกเหมือนกัน
โอ้ยมันแปลกแล้วไปแบบครึ่งตัวเลยครับ
เพื่อน
แต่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 ฉันไม่เป็น
น้องๆขาหาย เยอะ
ตัว
อุ้ยเย่แล้วครับน้องๆตอนนี้ ทุกคนเป็นครึ่งตัวกันเยอะอยู่นะ
แต่ว่าหนูไม่เป็นครึ่งตัว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบกระโดดยากมาก
กระโดดยากมากครับน้องๆหมิงบอก
นี่ไงขากลับมาแล้ว
เฮ้ยขากลับมาแล้วครับทุกคน
แถมงอกออกมาเองด้วยนะ
เฮ้ยงอกมาเองก็หางจิ้งจกไง โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้เห็นหัว
เพื่อนเป็นอะไรเพื่อนเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ได้ iPad มาใส่หัว
น่าจะใช่นะ ชอบเล่นแต่เกม มารู้เป็นร่องหนพี่หมิง
โอ้ยเพื่อนอย่า
ต้องรีบไปไป
ไปใช่
ไป เอ้ยเรียบร้อยโอ้โหครับทุกคนตอนนี้น้องหมิงหมิงอ่ะยังผ่านไม่ได้สักอันเลยครับดูอ่ะ กระโดดขึ้นไปถ้าล่วงลงมาไม่โดนบล็อกก็เรียบร้อยนะครับทุกคน
อืม
ยากอยู่นะครับบล็อคทาวเวอร์เนี่ย
เมื่ อกี้ เมื่อกี้มีคนตกแล้วก็หงายท้องลงไป
อ้าวเป็นเรื่องปกติ ถ้าตกละหงายหลังก็ตุยเย่เหมือนกัน
แป๊บเดียวไปถึงนั่นแล้วเหรอมิงหมิง
ฮะ
แป๊บเดียวไปถึงนั่นแล้วเหรอ
เออ
ตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหนกันเลยครับน้องๆ
โอ้ยตกอีกแล้ว
เป็น
ปึ๊บ
คนไม่ใช่เป็นหมีเน่า เจ็บ
รู้สึกว่าเราจะ
เจ็บ
รู้สึกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ประมาณห้าหกรอบแล้วนะครับน้องๆ
จึ๊บ
แล้วรวมกับตรงที่ลูกตกเป็นเท่าไหร่เพื่อน
เป็นสิบสิบรอบแล้วครับ โอ้โหทุกคน
เมื่อกี้
เพื่อนนะแกล้งลูกเมื่อกี้
อันนี้เหรอ
ฮะ
อ่ะ
เดินทันรู้
เฮ้ย
มาทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ด่านที่สามในเกมเดียวแล้วครับน้องๆเพราะว่าน้องหมิงกระโดดไม่ผ่าน
อยู่ข้างหน้าเลย
อืมไป
เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างหน้ามันจะมีอุปสรรคอะไรมารอน้องหมิงหมิงบ้าง
โอ้โหน้ำน้ำ
โอ้โห
โอ้ยบล็อกน้ำนะครับข้างล่างนะห้ามตกลงไปเด็ดขาดไม่งั้นตุยเย่แน่นอนเลย
น้ำ
แถมเลเซอร์ก็ใหญ่ใหญ่
เมื่อกี้เขาลองดู
ใช่ โอ้
อือหือ
แล้ว
อุ้ยอุ้ยดูประตูนี้ดิครับน้องๆ
มาเต็มที่เลยนะ
ต้องเดินดีๆเอาเอ้ยเกือบไปแล้ว
เป็นไง เกือบ นี่
โอ้ยเพื่อนมารุมแล้วเพื่อนมารุมแล้วทุกคน
นี่ นี่ นี่นี่สม
โอ้ยเหมือนตกแต่ว่ายังผ่านอ่ะ
แบบ เฮ้ย
โอ้
น้ำขึ้นน้ำขึ้นจ้า
ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วครับน้องเราต้องรีบออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยนี้ไม่งั้นน่ะ
น้ำขึ้นเหรอ
เราโดนน้ำมาท่วมจมูกตีเย่แน่นอนเลย
ว้าย
โอ้โห ไปแล้วพี่หมิงเร็วๆเลยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกคำเพื่อนตก
เอ้ย เอ้ย
วายวายวายมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยตก
ไปได้แล้วไปได้แล้วทุกคน
ฮึบฮะ
ดูเหมือนว่าถ้าเราเหยียบปุ๊บมันจะหายปั๊บ เออเรียบร้อยครับทุกคน
น้ำขึ้นลึกไม่ไหวแล้ว
โอ้น้ำลึกมากไม่ไหวแล้วน้องมิงมิงโอ้โห
แต่ว่ามันไม่ตายนะ มันไม่ตาย
อุ้ยอุ้ยน้องตันหยงบอกว่าไม่ตุยไม่ตุยแต่ชักชักกระเดวกระเดวโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับน้องๆโอ้โห
ถ้ารีบถ้ารีบกระโดดขึ้นนะมัน
ไม่ไหวแล้วครับน้องๆรู้สึกว่าหมิงหมิงจะตุยเย่บ่อยมาก